สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาลค่ะ สมเป็นร้านวิ่งว่าวอีหลีพี่น้องจ้า วัยรุ่นในหมู่บ้านจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็นยังบ่พอจ้า อยู่ด้านบนนะคะเวินเวินอยู่พี่น้องจ้าเห็นบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือบ่โฟกัสล่ะพี่น้องเห็นบ่จ้า นั่นค่ะ น้องๆเขาวัยรุ่นค่ะเด็กๆวัยรุ่นในหมู่บ้านเบิ่ง เป็นร้านวิ่งว่าวอีหลีเด้อพี่น้องเห็นบ่พอ พากันมาวิ่งว่าวจ้าเบิ่ง พากันแล่นบาวพี่น้อง ลูกค้า ร้านวิ่งว่าวจ้ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยลมมันดีเนาะพี่น้องอยู่นี่มันกลางเดินพร้อม น้องๆเด็กๆเขา กิจกรรมยามว่างพูนอีก บ่อีกตัวหนึ่งพอพี่น้องอยู่อันเห็นบ่น่ะจ้ะ พู้นกลุ่มนั่นจ้ะ กำลังสิพากันเอาว่าวขึ้นมา ย่อนอีกแล้วพี่น้องนู่น นั่นค่ะพี่สาวน้องชักเห็นบ่พี่น้องจ้ะ นั่น เอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเห็นบ่พี่น้อง <laughs> ไปแล้วเพิ่น น้องๆเขาเล่นค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวพามายางมาเบิ่งกัน อ่า โอ้กระทั่งอยากเบิ่งเด็กน้อยเขาเล่นบ้าวพี่น้องเบิ่ง พูนทั้งพูนแม่นอัน กำลังจะเอาว่าวออกมาเล่นด้วยกันทั้งหมดจ้ะพี่น้อง กระทั่งอยากเบิ่งน้องๆเขาเล่นว่าวพุ่นพี่น้องเบิ่งพี่สาวน้องชักเอาละพี่ชักน้องสาวพุ่นเอาเอาเอาเบิ่งเบิ่ง ตกตกตกเถอะเนาะโอ้ยหัวซัก เอาเอาเอา สมเป็นร้านวิ่งว่าวเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งนี่ก่อนจ้ะ หลังจากที่เอ่อ ช่วงสายๆเนาะ อ้ายเพิ่นย่างมาอ้ายเพิ่นย่างเพิ่นอ้ายเพิ่น มาเก็บงานตรงอัน บ้านน้อยจ้ะตรงนั้นค่ะ ดันดินเข้าไปไว้ในนั้นแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเคลียร์เขาเอานะพี่น้องจ้ะ นะคะ <laughs> เราเก็บงานไว้ให้จ้ะ ไปพี่น้องย่าง ย่างเลาะอีกรอบนึงจ้าแต่บ่ย่างข้างล่างดอกย่างข้างบนนี่แหละ ไป เดี๋ยวพาพี่น้องเขาย่างเบิ่ง ลานวิ่งเว้า ถึงห่วงอยากเบิ่งเด็กน้อยเล่นบ้าวพี่น้อง เดี๋ยว ให้เบิ่ง มองนั่นต้นไม้ก็เอาดินเขาใส่จ้าเพราะพี่มอดเรามีโครงการอยู่เด้พี่น้องจ้านั่น ตรงนั้นเรามีโครงการเซตอีหยังแล้วบุ นะคะอันนี้เราก็ไถ ลงผานไว้ให้จ้ะลงผานไถไว้ให้พี่น้อง น้องผู้หญิงก็เล่นเด้พี่น้องป่ะป่ะป่ะ วูน ทั้งพุ่นค่ะน้องผู้หญิงเขาก็เล่นเลย ปล่อยว่าวบ่ขึ้นอยู่นะ อันเตยก็ห่วงเบิ่งเขาเล่นว่าวเด้อเนี่ยพี่น้องจ๋าว่าสิพาพี่น้องย่างเลาะอันไร่นาก็ได้ เอาเอาเอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไป ย่างเลาะให้มันแล้วก่อน อุ้ย ไปค่ะ ย่างอ้อมเบิ่งอีกรอบนึงเพราะอัน มื้อเช้านี่ มื้อเช้าคือมื้อวานนี่เหรอแต่พาย่างแล้วเนาะมื้อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ พาเลาะเบิ่งแล้วไปบัดนี้ บริเวณต้นไม้อันต้นยางนาจ้ะ อ้ายแล้วก็กวด หญ้าให้ได้ เท่าที่กวดละเอ้าลืมบอกแล้วกวดนี่แล้วนี่พี่น้อง กวดตัดทั้งนี้อีกโอ้ยแล้วกวดทางเดียว เอาเอา นะจ๊ะ โอ้กระย่างกว้างพุ่นแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย หม่องใดต่ำใดสูงจัง ค่อยว่ากัน มันก็มีหม่องต่ำหม่องสูงคือว่าแหละเนาะพี่น้อง อืม ต้นไม้คือสิบ่เป็นตาโค่นดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาดินใส่บักกว้างหนึ่งพู้นน่ะ นี่ล่ะ รถแล่นได้พุ่นเลยนะ อืม อ่อนปานนี้แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยต้นนี้กัน เมื่อใดฝนมาพี่น้องเอ้ยลมพายุมาโค่นลงมาก็ ตายจ่อย ก็เลยบ่ยั้งซ้ำ อืมเอ้า นี่ล่ะค่ะ บริเวณ ที่ไถที่เฮ็ดที่ปรับ ที่นาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ายายหนุ่ยเราสิเอา ต้นกล้วยมาปลูก ข้างบนนี่บ่ พอตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่ยังบ่ทันได้ย่างมาเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเพิ่ง แดดอ่อนแดดหยังแล้วก็เลยย่างเลาะจ้ะบัดเนี้ย นี่ ก็เลยย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องจ้า บริเวณที่ของเตเนาะ รอบคะน้าแม่นเบิดเด้อนะจ้ะพี่น้อง หม้องนี้ก็ลานบักกว้างบัดทีเนี่ย ไฟไหม้คือสิบ่กล้าปลิวเข้ามาฮอดอัน ทุ่งนาอันบ้านน้อยแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ แต่ว่ามันก็สิไหม้อันถ้าว่าไหม้ก็คือย่านมันไหม้ต้นไม้ริมพู้นล่ะพี่น้องพุ่น เนี่ย อันนี้เราบอกว่าเฟียงมันหลายๆพี่น้องเฟียง ต่อเฟียงมันหลายๆแล้วมันเอาขึ้นมาแล้วมันบ่บ่มีดินปานใดมันมีแต่เฟียงพี่น้อง อาจจะยุบนะบ่แม่นว่าอาจละยุบแท้แล้วเนี่ย เห็นเนาะพี่น้อง ติดเฮ็ดริมของเจ้าของเบิดแล้วพี่น้องอัน ทางนี้ก็แม่นของเตยเด้อนะจ๊ะ แต่ว่าก็เฮ็ดกว้างออกมาพี่พี่น้องเอ้ยพุ่น นี่พี่น้องที่มันเละเราบ่สามารถที่สิดันดินขึ้นมาให้มันสูง เท่ากับคะน้าได้เนาะพี่น้องทั้งเนี่ยเนาะแปลงเนี่ย เนี่ยค่ะ เบิ่งดู มันโลมหลาย รถไถยืนไม่ได้เลยจ้ะนั่น มองทางหลังของน้ำเนาะพี่น้องน้ำมันไหลเนาะจ้ะ นะคะ แถวนี้ก็เอาขึ้นมาไว้ไว้ได้ซื่อๆบ่สามารถที่จะเข้าไปปรับได้เพราะว่า ติดกิ่งไม้จ้า แต่ก็ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยมาปรับมาแก้มาแต่งเอา นะคะ มันเป็นตรงนี้มันเป็นน้ำนะพี่น้องมันรวมมันน่วม พูดละห้อยไถแล้วห้อยรถไถแล้วว่ามันจะติด นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า อาจจะบ่ perfect เนาะเพราะว่าบางหม่องก็รถเข้ายากติดต้นไม้ติดหยังเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าที่เราบ่ได้เฮ็ดอีหยังจ้า เพราะต้นไม้เขาก็จะได้มีดินยึดเนี่ยเนาะพี่น้องจ้า เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอส เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่จ้าอยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองจ้าสวัสดีจ้า